ผ่าตัดกระเพาะก็เพราะว่า ตัวนี้เลยจ้ะเวลาที่น้ำหนักขึ้น เป็นคนที่กินเก่ง สุดท้ายเวลาน้ำหนักขึ้นเราก็กินยาเป็นกำแบบนี้เลย ทุกวันตลอด 20 ปีที่ผ่านมา คือพูดง่ายๆว่าออกกำลังกายก็ได้แป๊บเดียว ส่วนมากก็คือกินยาตลอดชีวิตเลย สุดท้ายก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมแล้วก็กินยาเหมือนเดิมวนเวียนไปเวียนมาแบบนี้ทุกวันเป็นประจำ เตรียมตัว เมื่อคืนนี้อดอาหารมาตั้งแต่เที่ยงคืน แล้วก็มาเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ อัลตราซาวด์เสร็จ เดี๋ยวไปเบรกพักกินข้าวได้ ก็คือว่าวันนี้มาตรวจสุขภาพ ก่อน admit สู้ๆฉันมาทำอะไรที่นี่นะจ๊ะฉันมาทำอะไรที่นี่ วันนี้นอนที่นี่นะจ๊ะทุกคน นอนที่นี่โรงพยาบาล วันนี้ admit เตรียมขึ้นเขียง น้ำหนักอยู่ที่ 87 กิโลกรัมนะจ๊ะ อัปเดตก่อนผ่าตัดคือพรุ่งนี้ วันผ่าตัดวันที่ 20 นะจ๊ะ วันนี้ตาก็มานอนโรงพยาบาลแล้ว คืนแรกก็คือว่ามานอน admit ก่อนที่จะผ่าตัดพรุ่งนี้ วันนี้ตอน2 ทุ่มเดี๋ยวพยาบาลจะมาฉีดสลายลิ่มเลือดนะจ๊ะ ให้คือตอน2 ทุ่มนะ แล้วก็คืนนี้นอนโรงพยาบาลพรุ่งนี้ผ่าตัดนะจ๊ะผ่าตัดกระเพาะนะ ด้วยน้ำหนัก 87 กิโลกรัม ไม่รู้ว่าจะลดไปได้กี่กิโลนะ แต่ว่าก็คือพูดง่ายๆว่าที่ตัดสินใจผ่าตัดกระเพาะก็เพราะว่า ลดไม่ได้แล้ว ยังไงก็ลดไม่ได้จ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวมารอติดตามดูนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ วันนี้ก็นอนโรงพยาบาลไปก่อนนะจ๊ะ วันนี้ก็มาถึงวันผ่าตัดแล้วนะจ๊ะ ก็ตอนเช้าตื่นมานะ ประมาณ6 โมง พยาบาลก็จะมาวัดไข้วัดความดัน วัดไข้วัดความดันนะ แล้วก็เอาชุดนำชุดห้องผ่าตัดมาให้ เราก็สวมใส่นะจ๊ะ แล้วก็ก่อนสวมใส่เนี่ยจะมีน้ำยาตัวหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นน้ำยาทำความสะอาดหน้าท้อง ต้องพอกทิ้งไว้ก่อนประมาณ5 นาที 5 นาทีก่อนผ่าตัดทำความสะอาดก่อนผ่าตัด เป็นยาตัวนี้นะคะทำความสะอาดหน้าท้อง แล้วก็ใส่ชุดสีเขียวๆไม่ต้องใส่อะไรเลยนะจ๊ะด้านในไม่ต้องใส่อะไรเลยถอดให้หมด เหลือแต่ชุด เหลือแต่ชุดที่พยาบาลเตรียมให้ เดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะใส่ชุดเตรียมผ่าตัดแล้วนะจ๊ะอ่ะชุดก็จะเป็นชุดนี้เลย ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้ว นี่ก็คือแผล นะคะ แต่ว่าเคสของตั๊กเนี่ย คือพูดง่ายเลือดจะออกเยอะหน่อยเลือดที่เขาระบายออกจากช่องท้อง สายตรงเนี้ย เลือดจะออกเยอะหน่อย นี่ก็คือแผลประมาณ มันจะมีแผลอยู่แค่3จุดนะคะ แผลอยู่แค่3จุดไม่ได้เย็บ แต่ว่ามันเป็นแผลที่เขาทำแบบว่าเหมือนกับว่าหนีบกิ๊บไว้อะ ตอนช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครถามว่าคืออาการเป็นยังไงก็คือปวดตรงซีกซ้ายปวดหัวไหล่ นิดนึง แล้วก็อาการหลังผ่าตัด1วันนี่ก็คือว่า ต้องทนให้ได้ภายใน24ชั่วโมงก็คือว่ามันจะเจ็บมันจะจุก ท้องแต่เราก็พยายามเดินวันนี้หมอก็ให้กินน้ำแล้วคือให้กินน้ำแล้วพยายามกินให้ได้ขวดหนึ่งแต่จิบไปได้คำเดียวก็คืออิ่ม อิ่มแน่นท้องเลย คือไม่รู้จะกินหมดขวดว่าตอนนี้กินไปได้แค่100 มิลลิลิตรเอง สู้ๆเดี๋ยวเอามาผลมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่3แล้วที่มานอนโรงพยาบาล วันนี้จะเป็นวันที่กิน อาหารทางการแพทย์นะคะเป็นวันแรก นับเป็นวันที่1เราจะกินทั้งหมด14วันแต่ว่าตากมีภาวะเลือดออกเยอะผิดปกติก็คือว่าไม่ใช่กระเพาะรั่วนะแต่ว่ามีภาวะเลือดออกเยอะก็เลยต้องให้เลือดประมาณ1ถุงเดี๋ยวเราจะมารอติดตามดูว่าผลจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เคสของตั๊กอะค่ะเลือดก็ คือพูดง่ายๆว่า เลือดออกเยอะ เลือดออกเยอะก็คือว่าเขาจะมีแบบนี้ นะคะผ่านมาจากช่องท้องตรงนี้ แต่ทีนี้ว่าเลือดออกเยอะผิดปกติก็เลยต้องรอดูอาการก่อน ไม่รู้จะยังไง แต่ผ่ามาแล้วคือเจ็บตรงนี้ เจ็บไหล่ เสียดท้องแล้วก็จุก มันเป็นอาการของผลข้างเคียงที่ว่าผ่าตัดเสร็จ ไม่ค่อยมีแรง
ใครอยากรู้อะไรหรือว่าอัปเดตอาการไงหรือว่าอาการหลังผ่าตัดเป็นไง ลูกค้าหรือว่าคนที่ติดตามนะคือพูดง่ายว่าลูกค้าตั๊กส่วนมากเป็นคนอ้วนใช่ไหมลูกค้าคอยติดตามดูหรือว่าใครอยากจะทำใครอยากจะทำใครอยากจะแบบว่าอยากรู้ค่าใช้จ่ายว่าผ่าตัดแล้วนะคะเสียค่าใช้จ่ายแบบไหนอาการเป็นยังไงสอบถามตั๊กได้นะจ๊ะ